บอกเลยว่าซีรีส์เที่ยวฉงชิ่งมุมไม่แมส EP 3 คลิปนี้โคตรมัน พาออกไปเที่ยวนอกเมือง คนไทยยังไม่ค่อยไปกันนะ เรียกได้ว่าครบรสอะทั้งธรรมชาติระดับหลายล้านปี โปรเจกต์ลับระดับประเทศ อาหารเย็นแบบสนุกสนุกโดรนโชว์สวยๆ กลางเมือง แล้วก็บาร์สุดไวรัล อยากรู้ยังฮะว่าที่ไหน กดติดตามกดแชร์กด save ให้ผมก่อน แล้วไปดูไฮไลท์กันมา วันนี้โปรแกรมเราจะไปนอกเมืองนะ อุณหภูมิวันนี้ 13 องศา แต่วันนี้ผมเจอแดดด้วย มาเมืองนี้เจอแดดเขาว่าจะถูกหวยนะ จากตัวเมืองฉงชิ่งไปที่รอยแยกอู่หลิงซาน อยู่ที่เขตฟู่หลิงนะฮะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ไปถึงก็ 11 โมงครึ่งแล้ว รอบนี้เราก็จะมีการจ้างไกด์เพื่อให้ได้ข้อมูลมาบอกพี่ๆแบบแน่นๆด้วยนะฮะ ตามสูตรฮะมาเที่ยวอุทยานจีนนั่งรถอุทยานหนึ่งต่อ ตามด้วยกระเช้าอีกหนึ่งที แต่อันนี้เป็นกระเช้าเล็กนะฮะ นั่งได้แบบ2-3คน และปกติเราจะนั่งขึ้นใช่ไหมอันนี้เรานั่งลงไปด้านล่าง เราจะลงไปที่ฐานของรอยแยกก้นของแอ่งกระทะเปลือกโลกที่แบกภูเขาแถวนี้ทั้งหมดเลย รับข้อมูลไปก่อนเลยฮะ รอยแยกอู่หลิงซานเกิดจากการยกตัวของเปลือกโลก การกัดเซาะของน้ำลม และพลังของธรรมชาติ ต่อเนื่องยาวนานเป็น 10 ล้านปีทำให้เกิดรอยแยกใหญ่ระดับประเทศ บางจุดลึกมากกว่า 300 เมตร ที่นี่เป็นหนึ่งในแนวภูเขาสำคัญของจีนตอนใต้นะฮะที่เชื่อมโยงระหว่างฉงชิ่งหูหนานกุ้ยโจวและก็หูเป่ยมาที่นี่เที่ยวอะไร ภูมิประเทศมีความคล้ายกับเวลาพี่ๆไปเที่ยวหลุมฟ้านะก็จะเป็นหินเป็นหน้าผาในรูปแบบต่างๆ เขาก็จะจินตนาการ แล้วก็มีป้ายให้เราดู อย่างอันนี้ก็จะเป็นหินแบบคิมิโนโตะนะฮะหัวใจคนละครึ่งดวง มื้อเที่ยงวันนี้ก็กินง่ายๆ ลงเตรียมในอุทยานนั่นแหละฮะฟาสต์ฟู้ดมาม่าอะไรก็ว่ากันไป มาเจออันนี้น่าสนใจฮะเขาบอกว่าเป็นความเชื่อแบบพื้นบ้านจีน เรามาดื่มข้าวหมักร่วมสาบานประมาณว่าท่านจอมยุทธเราจะไปลุยข้างหน้านี้กันทิ้งความเครียดความไม่ดีไว้ตรงนี้ไม่กลับมาสนใจมันอีกแล้วว่าแล้วก็โป๊ะชามไปฮะข้าวหมักอร่อยนะว่าไปเสร็จแล้วเราก็จะเดินลัดเลาะประมาณเกือบชั่วโมงอะฮะมาที่จุดไฮไลท์ถ้ำเหล่าจุนก็จะเป็นถ้ำรอยแยกแบบแนวนอนถ้ำมีความยาว 8 กิโลนะฮะจะเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยตามธรรมชาติที่ใช้เวลาสร้างหลายล้านปีเลย จบจากจุดนี้ฮะนั่งกระเช้ากลับขึ้นไป นั่งรถไปต่อไม่ไกลฮะไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เราก็จะมาถึงโครงการนิวเคลียร์ลับ 816 ที่นี่จะเป็นประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามเย็นระหว่างปี 1960 ถึง 1970 นะฮะโปรเจกต์นี้ถูกซ่อนอยู่ในภูเขาหินปูนทั้งลูก มันใหญ่และก็เย็นมากเลยนะ ที่นี่เขาว่าใช้คนงาน วิศวกรและก็ทหารรวมกันกว่า 60,000 คน ทุกคนทำงานภายใต้ความลับระดับชาติทำไมถึงต้องเป็นที่นี่ เพราะที่นี่มีภูเขาทั้งลูกกำบัง ทั้งการโจมตีทางอากาศหรือว่าจะเป็น missile ต่างๆ ที่สำคัญคือที่นี่ใกล้แม่น้ำอู่เจียง น้ำที่หล่อเลี้ยงระบบทั้งหมด โรงงานนิวเคลียร์ต้องใช้น้ำจำนวนมากเพื่อใช้ในระบบการหล่อเย็นนะโปรเจกต์ 816 สร้างมาเพื่ออะไร ง่ายๆเลยก็คือทางรัฐบาลจีนนะเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาต้องมีนิวเคลียร์เพื่อรักษาอำนาจต่อรองของประเทศ และที่นี่ก็คือโปรเจกต์ลับที่จะทำให้เขามั่นใจได้ว่าให้มีสงครามนิวเคลียร์จริงๆ ที่นี่ก็จะไม่ถูกค้นพบ ก็ถือเป็นการรับประกันว่าต่อให้โลกข้างบนจะพังจีนก็จะมีความสามารถมีศักยภาพในการปกป้องตัวเองได้เสมอ แต่สุดท้ายแล้วปี 1980 สงครามเย็นเริ่มคลี่คลาย โครงการนี้ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป รัฐบาลจีนก็หยุดโครงการ และตั้งแต่ปี 2010 ที่นี่ก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับโปรเจกต์แล้วก็อาวุธชนิดนี้นั่นเองฮะอาหารเย็นวันนี้ไปกินกันที่ฉงชิ่งเทียนตี้ก็เป็นย่านไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งทานข้าวที่มาในสถาปัตยกรรมยุโรปเย็นนี้จะกินแบบสไตล์หูหนานอาหารหูหนานจะเน้นไปที่พริกสดและพี่ๆคนจีนผมจัดของแปลกมาอีกแล้วฮะเต่าตะภาพน้ำมาให้ลองชิมกรุบๆคือผมไม่เกี่ยวเลยนะเขาจะกินของเขาอยู่แล้วนะใจเลยฮะได้แค่ความแปลกไม่มีความอร่อยเลยกลิ่นสาบยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกแต่เมนูอื่นอร่อยดีฮะและที่นี่ก็จะมีกิมมิคมีสี่สาวชาวเผ่ามาร้องเพลงอวยพรนะแล้วก็กรอกเหล้าชายหนุ่มต่างเมืองอย่างสนุกสนานเสร็จแล้วประมาณ2 ทุ่มครึ่งผมก็ไปที่ฉงชิ่งแกรนด์เธียเตอร์ชมโดรนโชว์นะฮะจะจัดทุกวันเสาร์ริมแม่น้ำสองสายก็คือเจียหลิงและแยงซีเกียงคือโดรนมันก็สวยอยู่แล้วฉากหลังเป็นตึกลาฟเฟอร์หงหยาต้งสะพานเฉียนซื่อเหมินแล้วก็ไฟแบบดราฟพังมันสวยมันไฮเทคมันโดนสะกดอึ้งไปหลายนาทีเลย เสร็จแล้วยังไม่จบฮะวันนี้ลากกันต่อยาวๆ ไปกันที่บาร์สุดไวรัลเสี่ยวสู้หลินไลฟ์ป้ายเขาก็จะเขียนว่า Groove Live นะไฮไลท์ก็คือคลื่น LED แล้วก็ฉากด้านหน้าที่เป็นเมืองฉงชิ่งทั้งเมืองนั่นแหละฮะคือมันจิบค็อกเทลแล้วดูเหงามาก ราคาไม่แรงนะฮะวันนั้นผมสั่ง snack 2จานค็อกเทลอีก 3 แก้วเป็นไทยประมาณพันนิดๆได้ฮะเขาก็เปิดเพลงฝรั่งสลับกับเพลงจีนนะบรรยากาศเหงาๆได้ประมาณนี้เลย
เพราะมีเธอ ฉันได้ค้นพบว่าดีเท่า
เหนื่อยสุดๆไปเลยฮะวันนี้ลากยาวตั้งแต่เช้าเลยคลิปต่อไปสนุกไม่แพ้คลิปนี้เลยนะบอกเลยผมไปเป็นสายลับอยู่ในยอดตึกระฟ้ากลางเมืองฉงชิ่งแล้วก็ยังไปดูพุทธศิลป์แกะสลักที่ต้าจูด้วยนะฮะสนใจไปเที่ยวฉงชิ่งงบเริ่มต้น12 เท่าทักแชทและกดลิงก์โปรไฟล์มาเลยนะ
นี้ต้องมีเธอ